Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง เจ้าหญิงแสนสวยผู้หยิ่งยโส ในอาณาจักรฟลอราที่มีท้องฟ้าสีครามสดใส และมีทุ่งหญ้าดอกไม้บานสะพรั่งเต็มทุ่ง มีวังอันหรูหราเป็นที่พำนักของเจ้าหญิงพีรดา เจ้าหญิงองค์นี้มีชื่อเสียงไปทั่วอาณาจักรในเรื่องของความงามที่ไร้ที่ติ ไม่ว่าใครที่ได้พบเห็นเธอ ก็ต้องตกตะลึงในความงามนั้น เจ้าหญิงพีรดาเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย และเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย พ่อของเธอ พระราชาเรมอน เป็นพระราชาผู้ปกครองอาณาจักรฟลอราด้วยความยุติธรรม และได้รับความเคารพจากประชาชน แต่สำหรับเจ้าหญิงพีรดาแล้ว ชีวิตในวังนั้นเต็มไปด้วยความเบื่อหน่าย แม้ว่าเธอจะมีเครื่องประดับอันหรูหรา และมีเสื้อผ้าที่สวยงามมากมาย แต่เธอก็รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ ในทุกๆวัน เจ้าหญิงพีรดามักใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดินชมสวนดอกไม้ในวัง สวนดอกไม้นั้นเป็นสวนที่ใหญ่โตและงดงาม ประกอบไปด้วยดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลอยู่ทั่วบริเวณ ดอกไม้แต่ละชนิดมีสีสันที่สดใส เหมือนเป็นดั่งภาพวาดที่มีชีวิต เจ้าหญิงพีรดาชื่นชอบความงามของดอกไม้ และเธอมักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงนกร้องเพลง และเพลิดเพลินกับการชมดอกไม้ แม้ว่าเจ้าหญิงพีรดาจะเป็นที่รักของประชาชนในเรื่องของความงาม แต่เธอกลับไม่มีเพื่อนแท้จริงเลยสักคน เจ้าหญิงไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เพราะเธอมักจะมองคนอื่นด้วยสายตาเหยียดหยาม เธอคิดว่าไม่มีใครที่คู่ควรจะมาเป็นเพื่อนกับเธอ และนี่ทำให้เธอขาดการเรียนรู้ถึงความสำคัญของการที่มีมิตรแท้ นอกจากนี้ เจ้าหญิงพีรดายังมีนิสัยเอาแต่ใจ และมักจะทำตามใจตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น เธอมีคนรับใช้มากมายที่คอยรับใช้เธอทุกอย่าง แต่เธอไม่เคยให้ความสำคัญ ไม่เคยสนิทสนมด้วย และเธอไม่เคยพูดคำว่าขอบคุณหรือว่าขอโทษเลยสักครั้ง ด้วยความที่เธอมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และไม่เคยประสบปัญหาใดๆ ทำให้เจ้าหญิงพีรดาไม่เคยเรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เธอเชื่อว่าชีวิตของเธอจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงเธอได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในเช้าวันที่สดใส และมีอากาศที่บริสุทธิ์ เจ้าหญิงพิรดาเดินเล่นในสวนดอกไม้ตามปกติ แต่วันนี้เธอรู้สึกมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ขณะที่เธอกำลังชื่นชมดอกกุหลาบสีแดงสด มีหญิงชราคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางทุ่งดอกไม้ หญิงชราคนนั้นมีใบหน้าที่เหี่ยวย่นและดูเหนื่อยล้า แต่ในดวงตาของเธอกลับมีประกายที่บ่งบอกถึงความรู้และประสบการณ์ เจ้าหญิงพิรดา หญิงชราพูดเสียงแผ่วเบา ข้าขอความช่วยเหลือจากท่านได้หรือไม่ ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องการความช่วยเหลือ เจ้าหญิงพิรดาเหลือบมองหญิงชราและยิ้มแสยะ เจ้าคิดว่าเจ้าจะมาขอความช่วยเหลือจากข้าได้อย่างไร ข้าไม่มีเวลาสำหรับเรื่องของเจ้าหรอก หญิงชราได้แต่ยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า บางครั้งความงามที่แท้จริงก็ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละ คำพูดของหญิงชราไม่ได้มีความหมายสำหรับเจ้าหญิงพิรดาแม้แต่น้อย ในตอนนั้นเธอหัวเราะและเดินจากไปโดยไม่ใส่ใจ แต่เธอไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากที่เจ้าหญิงพีรดาเมินเฉยต่อคำร้องขอความช่วยเหลือจากหญิงชราในสวนดอกไม้ เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำนี้ได้ทำให้โชคชะตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไป หญิงชราผู้นั้นไม่ใช่เพียงหญิงชราธรรมดา แต่เป็นแม่มดแห่งอาณาจักรฟอร่า ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในอาณาจักรนี้มานานหลายปี และมีความสามารถในการใช้เวทมนต์คาถา เมื่อเจ้าหญิงพิรดากลับมาถึงวังในคืนนั้น เธอรู้สึกเหนื่อยล้ากว่าปกติ และล้มตัวลงนอนทันที แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดมา เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในบรรยากาศรอบตัว ขณะที่เจ้าหญิงพิรดาเดินผ่านโถงทางเดินในพระราชวัง ข้าราชบริพารที่เคยชื่นชมเธอ เริ่มแสดงท่าทีเย็นชา และไม่เคยยิ้มแย้มให้กับเธอเหมือนเช่นเคย มีเสียงกระซิบที่เธอได้ยินแว่วมาถึงหู บางคนพูดถึงนิสัยของเธอที่เปลี่ยนไป และบางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำของเธอ เธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว ในวังที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนที่ยกย่องเธอ ความรู้สึกนี้แปลกใหม่ และไม่คุ้นเคยสำหรับเธอ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงเปลี่ยนไปในทันที ในคืนนั้น ขณะที่เจ้าหญิงพิรดากำลังหลับไหล เธอฝันเห็นหญิงชราคนเดิมที่เธอเคยพบในสวนดอกไม้ หญิงชราพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เจ้าหญิงพีรดา เจ้าอาจจะงดงามที่สุดในอาณาจักรฟลอรา แต่เจ้าขาดจิตใจที่งดงาม ข้าได้สาปเจ้า ให้เผชิญกับสิ่งที่เจ้ากระทำ จนกว่าเจ้าจะได้เรียนรู้ถึงความหมายของความงามที่แท้จริง และเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เจ้าหญิงพิรดาตื่นขึ้นจากความฝันด้วยความตื่นตระหนก เธอเริ่มตระหนักถึงคำสาปที่หญิงชราได้กล่าวไว้ และเริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ในวันต่อมา เจ้าหญิงพิรดาพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่เธอเริ่มพบว่าแม้แต่สิ่งที่เธอเคยโปรดปราน เช่น การชมดอกไม้ในสวน หรือการใส่เสื้อผ้าสวยๆ กลับไม่สามารถนำความสุขมาให้เธอได้อีกต่อไป เธอพยายามหาทางลบล้างคำสาป โดยการปรึกษากับหมอผีและนักปราชญ์ในอาณาจักร แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้เลย ไม่มีใครรู้ว่าคำสาปนั้นสามารถถูกลบล้างได้หรือไม่ และถ้าหากลบล้างได้ จะต้องทำอย่างไร เจ้าหญิงพิรดาเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง เธอตระหนักว่าความงามภายนอกไม่สามารถช่วยเธอมีเพื่อนแท้ได้ เมื่อทุกคนเริ่มห่างเหิน และมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เธอเริ่มคิดว่าการที่เธอไม่มีเพื่อน และไม่มีคนอยู่ข้างเธอ อาจเป็นเพราะนิสัยและทัศนคติของเธอเอง เธอนึกถึงหญิงชราผู้ที่เคยกล่าวเตือนเธอถึงความงามที่แท้จริง และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและลบคำสาปได้อย่างไร เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ความงามที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ต้องรู้สึกได้จากหัวใจ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เจ้าหญิงพิรดาเริ่มค้นหาคำตอบภายในตัวเอง และเริ่มเปิดใจให้กับผู้คนรอบข้าง เธอต้องการเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะลบล้างคำสาปเท่านั้น แต่เพื่อให้ชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้น หลังจากที่เจ้าหญิงพิรดาตระหนักถึงคำสาปที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตในวังนั้นไม่อาจเติมเต็มความต้องการของเธอได้อีกต่อไป ความงามและความหรูหราภายนอกที่เธอเคยภาคภูมิใจกลับไม่สามารถนำความสุขที่แท้จริงมาให้เธอได้ เธอจึงตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของความงามที่แท้จริง และลบล้างคำสาปที่เธอได้รับ การตัดสินใจออกเดินทางของเจ้าหญิงพิรดาไม่ได้ง่ายดายนัก เพราะพระราชาเรมอนผู้เป็นพระบิดาของเธอรู้สึกห่วงใยในความปลอดภัยของลูกสาว แต่เมื่อได้ฟังถึงความตั้งใจแน่วแน่ของเจ้าหญิงพิรดา พระองค์ก็ตระหนักได้ว่าการเดินทางครั้งนี้อาจเป็นสิ่งที่ลูกสาวของพระองค์จำเป็นต้องเผชิญ เพื่อเรียนรู้และเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม พ่อเชื่อว่าเจ้าจะสามารถค้นพบสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเจ้าได้ พระราชาเรมอนกล่าวด้วยความห่วงใยขณะที่ส่งเจ้าหญิงพิรดาออกจากวัง เจ้าหญิงพิรดาออกเดินทางพร้อมกับริว สุนัขคู่ใจที่ซื่อสัตย์ของเธอ ริวเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่ฉลาด และมีหัวใจที่กล้าหาญ เขาอยู่เคียงข้างเจ้าหญิงมาตลอด และเป็นเพื่อนที่เธอสามารถพึ่งพาได้ ระหว่างการเดินทาง เจ้าหญิงพิรดาได้พบกับผู้คนหลากหลายที่มีชีวิตแตกต่างกันออกไป แต่ละคนมีเรื่องราวและบทเรียนที่สอนใจให้เธอเข้าใจถึงคุณค่าของความงามภายใน และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หมู่บ้านแรกที่เจ้าหญิงพิรดาได้พบเจอ เป็นหมู่บ้านที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีน้ำใจและมีความสุขในชีวิต ชาวบ้านต้อนรับเธอด้วยความอบอุ่นและยิ้มแย้ม แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสิ่งของที่หรูหราหรือมีทรัพย์สินมากมาย แต่พวกเขาก็มีจิตใจที่งดงาม และแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับผู้อื่น เจ้าหญิงพิรดาเริ่มตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งของภายนอก แต่สามารถมาจากความสัมพันธ์และการให้ใจต่อกัน และในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เจ้าหญิงพิรดาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าอารี เธอเป็นผู้ที่มีชีวิตที่ยากลำบาก แต่อารีไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต เธอมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา และเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ อารีได้เล่าเรื่องราวการเสียสละ และการต่อสู้กับความยากลำบากให้กับเจ้าหญิงฟัง ซึ่งทำให้เจ้าหญิงพิรดาเริ่มเข้าใจว่าความงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและการให้ เจ้าหญิงพิรดาได้ออกเดินทางต่อไป ระหว่างทาง เจ้าหญิงพิรดาได้พบกับชายชราที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ชายชราผู้นี้มีภูมิปัญญามากมาย และได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และความหมายของชีวิตให้เธอฟัง ความงามที่แท้จริงไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ต้องรู้สึกด้วยหัวใจ ชายชรากล่าวคำนี้ด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ซึ่งทำให้เจ้าหญิงพิรดาได้คิดใคร่ครวญถึงการกระทำของเธอในอดีต และความสำคัญของการมีจิตใจที่งดงาม การพบเจอและบทเรียนที่ได้รับจากผู้คนต่างๆ ทำให้เจ้าหญิงพิรดาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเริ่มเปิดใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น การมองโลกของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยเห็นแก่ตัวและยึดถือในความงามภายนอก เจ้าหญิงพิรดาเริ่มให้ความสำคัญกับการกระทำที่ดีและการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้คน เธอเริ่มเรียนรู้ว่าการให้ความรักและการดูแลผู้อื่นนั้นทำให้เธอมีความสุขมากกว่าการเป็นคนที่ชื่นชมหรือการมีสิ่งของที่หรูหรา เมื่อเจ้าหญิงพิรดารู้สึกว่าเธอได้เรียนรู้สิ่งสำคัญจากการเดินทางครั้งนี้ เธอจึงตัดสินใจที่จะกลับสู่อาณาจักรฟอร่าและนำบทเรียนที่เธอได้รับไปใช้ในชีวิตจริง เธอหวังว่าการเปลี่ยนแปลงภายในของเธอจะสามารถลบล้างคำสาปและทำให้เธอกลับมาเป็นเจ้าหญิงที่มีทั้งความงามภายนอกและภายในที่แท้จริง การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เจ้าหญิงพิรดาได้พบเจอและเรียนรู้จากผู้คนต่างๆ แต่ยังทำให้เธอได้ค้นพบตัวเองและเข้าใจถึงคุณค่าของความงามที่แท้จริง ซึ่งอยู่ในใจของเธอเอง หลังจากการเดินทางอันยาวนาน เจ้าหญิงพิรดาได้กลับมาที่อาณาจักรฟอร่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้กลับมาในฐานะเจ้าหญิงที่เอาแต่ใจอีกต่อไป เธอกลับมาในฐานะเจ้าหญิงที่มีจิตใจที่งดงามและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่อกลับถึงวัง เจ้าหญิงพิรดาได้ขอโทษหญิงชราที่เธอเคยดูถูกในสวนดอกไม้ หญิงชรารู้สึกประทับใจกับการเปลี่ยนแปลงของเจ้าหญิง และตัดสินใจลบล้างคำสาปให้กับเจ้าหญิง ตั้งแต่นั้นมา เจ้าหญิงพิรดาได้เป็นที่รักของประชาชน และได้รับความเคารพอย่างแท้จริง ความงามภายนอกของเธอก็ยังคงอยู่ แต่ความภายในของเธอนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนชื่นชมและยกย่อง เรื่องราวของเจ้าหญิงพิรดาสอนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความงามภายในที่ประกอบไปด้วยความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และการให้ความสำคัญกับผู้อื่น เจ้าหญิงพิรดากลายเป็นสัญลักษณ์ของความงามที่แท้จริงในอาณาจักรฟอร่า และเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนว่าความงามที่แท้จริงนั้นมาจากใจที่บริสุทธิ์และมาจากการกระทำที่ดีต่อผู้อื่น
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ